ข้อที่ หนึ่งจุดหก นะคะ ดูข้อที่ หนึ่งจุดหก ระบายสี ซ้ายขวาสลับกันอีกสี่ภาพนะคะ เห็นไหมคะ ระบายสีอีกสี่ภาพ ซ้าย สลับกับขวานะคะ ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนเห็นรูปนั่นแหละค่ะ ระบายไปเลย ต่อไปข้อ หนึ่งจุดเจ็ด ดูดีๆนะคะ ระบายสีกลีบดอกไม้ตามเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกามันเวียนไปทางไหนคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ รูปที่หนึ่ง บนซ้ายแล้วก็มาล่างแล้วก็ไปอะไรคะ เอ่อ บนขวาล่างแล้วก็ไปซ้ายก็คือหมุนเข็มนาฬิกา ระบายไปเรื่อยๆจนรูปสุดท้าย นะคะ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดแปด ฟังคำสั่งนะคะ เติมตัวเลขนับเพิ่มทีละหนึ่งมาอีกสี่จำนวน เพิ่มทีละหนึ่งอีกสี่จำนวนนะคะ เขาให้มา หกเพิ่มเป็นหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นแปดเพิ่มอีกหนึ่งต่อไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ เพิ่มมาอีกสี่จำนวนนะคะ เร็วไปไหมคะ อ้าวต่อไปข้อ หนึ่งจุดเก้า ฟังคำสั่งอีกเช่นกัน เติมตัวเลขนับลดทีละหนึ่ง มาสี่จำนวน เห็นไหมคะ จุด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 สี่จำนวนนะคะ เขาให้เริ่มตั้งแต่เลขสิบเจ็ดลดลงหนึ่งก็จะเหลือเป็นสิบหก มีอยู่สิบหกลดลงหนึ่งก็จะเป็นสิบห้ามีสิบห้าลดลงหนึ่งเป็นเท่าไหร่อีกสี่จำนวนนะคะ ลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสิบ เติมตัวเลขนับลดทีละหนึ่งมาอีกสี่จำนวนนะคะ เติมตัวเลขนับลดทีละหนึ่งมาอีกสี่จำนวน เขาให้เลขสองหลักมานะคะ สี่สิบห้า แล้วก็สี่สิบสี่ สี่สิบสาม ต่อไปลดลงมาหนึ่งเป็นเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเท่าไหร่ให้นักเรียนเติม ลด ลงทีละหนึ่งมาอีกสี่จำนวนนะลูก ต่อไปหน้าต่อไป การหาเงื่อนไขจากแบบรูปที่กำหนดให้นะคะ เขาให้นักเรียนนะคะวงกลมอักษรหน้ารูปให้เข้าชุดกับแบบรูปที่กำหนดให้ นะคะ ดูนะคะรูปรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ มะเขือเทศใช่ไหมคะแล้วก็อะไรสตรอเบอรี่ มะเขือเทศ รูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรดูดีๆนะคะ ต่อไป ข้อที่ สองจุดหนึ่ง นักเรียนดูรูปภาพอีกเช่นกันมีอะไรคะเนี่ยเขาเรียกอะไรคะสามล้อเล็กๆหรือว่าสกูตเตอร์แล้วก็เป็นเรือใบใช่ไหมคะ เรือใบจำนวนเท่าไหร่ สองลำแล้วก็แล้วก็เรือใบต่อไปเป็นรูปอะไร นะคะวงกลมข้อที่ถูกต้องนะคะวงกลม อักษรก็คือวงกลมตรงไหนคะกอไก่หรือขอไข่หรือคอควายนะคะ